สวัสดีครับ จบไปอีกลูกครับ เอฟ ซี ลูกนี้ก็ไดเรือเจ็ตสกีนะครับผม ลูกค้าบอกมีอาการ อืดกินแอมนะครับอ่า ก็จัดการพันใหม่นะครับผม พันเปลี่ยนหัวคอมด้วย ครับจะได้จบไปเลยนะครับอืม แล้วก็มาถึงช่างบู้ทั้งทีไม่โมไม่ได้ครับ จับโมครับ จากของเดิมเป็นลวดเบอร์สิบเจ็ดนะครับสามชั้น ช่างบู้ใช้เป็นลวดเบอร์สิบห้านะครับ ก็ สิบเจ็ด สิบ หก สิบห้าห่างห่างกันสองเบอร์นะครับผม เสร็จเรียบร้อย ฐานลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วก็ยังยาวอยู่ ไม่เป็นไร ใช้ได้ก็ประกอบเลยนะครับมา ใส่จระบีสักหน่อย ครับ ระวังสายถ่านนะครับ นี่นะครับ ข้างใน ก็แต่งสายหน่อย อย่าให้สายถ่านมันไปเบียดกับหัวคอมนะครับ อย่าเบียดกับตัวทุ่นนะครับ อ่าช็อตได้เหมือนกัน โอ้แม่เหล็กแรงมาก ขีดเยอะมากไม่รู้ขีดไหน <laughs> มาขีดกระจาย อืม โอเค โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ไปทดสอบกันครับผมไป โอเคครับ จบส่งงานนะครับผม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งผลงานนะครับของช่างบูนะครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ช่างบูด้วยนะครับ รับพันรับโมนะครับผมไดสตาร์ทไดเรือไดมอไซค์ รับพันนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ